สวัสดีครับทุกคนใน อี พี นี้นะครับ บูมจะ ลองกับบ้านหลังเก่าแล้วกัน Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่มา Tech Day ในวันนี้เราสามารถลองรถได้ทุกรุ่นนะ ที่เขามีจัดเตรียมให้เรา แต่ว่าส่วนตัวบูมจะขับสาย ออโต้แล้วกัน feeling ที่คุ้นเคยเราก็ต้องมีกระจกนะครับ เพราะว่าเอาไว้ดูข้างหลัง โอ้
ศูนย์นะครับ
คอเบาหวิวเลยฮะ
สำหรับช่วงของเบรกพักรับประทานอาหารนะครับ สถานที่คือห้อง วี ไอ พี ซี สอง ครับห้อง วี ไอ พี ซี สอง ครับ
โอ้
นี่คือทางในของครับ
ได้ขี่นานนะครับ Forza
สอง
อยากจะบอกว่า Forza ขับดีกว่า เอ ดี วี เยอะ นี่ขนาดรถที่แบบ เดิมนะ เออ Forza แบบ เข้าโค้งดีกว่าเยอะ คูณแล้ว ต่ำอ่ะเนาะ นี่คือ Honda เขานะครับ โอ้สุดยอด มันมาก โอ้โห อยากกลับมาขับ Forza เลยแฮะ ดูดิ โอเคเลยพี่ มันมาก เออแต่ข้างล่างมันขูด นี่คือเดิมเลยไม่ไม่ได้เซ็ต
เดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรครับ
ว้าว ยิ้มเลยอ่ะ
ก็เปลี่ยนแค่ยางยางยางอันนี้ไม่ใช่ยางติดรถเป็นยางของ Bridgestone ครับ
อ๋อ เหลือเดิมๆมาเลย
ใช่ใช่
นี่นะครับ ผลงานจาก Forza สามห้าศูนย์ ตัวปีล่าสุด โอ้ขับมันจริงๆ อ่ะ โอเคครับ ก็ อี พี นี้ เป็นไง Feeling การขับขนาดไม่ได้จับ Forza มานานนะ แล้วเมื่อกี้ run เดียวนะครับ เล่น run เดียวนะ คือ Forza มันรับโค้งดีกว่า แล้วมันลู่ลมดีกว่านะครับ มันเลย ขับ เข้าโค้งสนุกกว่า เอ ดี วี เยอะ ดูความเร็วหน้าไมค์คือ Forza เมื่อกี้เนี้ยบูมใช้ความเร็วเยอะกว่า เอ ดี วี มากๆเลยในการเข้า แต่ว่าช่วงล่างเขาต่ำมันก็เลยขูดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ กับยาง BattlaxSC อ่ะโอเค อี พี ต่อไปจะทำอะไรต่อไปดูกันครับ บ๊ายบาย